รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระธรรมนำสุขขณะนี้ผมมาอยู่ที่วัดอรัญญิกอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่นะครับเคียงคู่กับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารขณะนี้ผมอยู่ณบริเวณสะพานบูชาพระธาตุของวัดอรัญญิกนะครับซึ่งภายในวัดอรัญญิกนี้เป็นโบราณสถานเก่าแก่มีพระบรมธาตุสำคัญของวัดอรัญญิกซึ่งจะมีพิธีการนะครับกิจกรรมต่างๆของพี่น้องชาวอรัญญิก ก็จะมาทำกิจกรรมที่นี่ครับวันนี้จะนำเสนอหลักธรรมเกี่ยวกับหลักธรรมของคนดีหรือหลักธรรมเกี่ยวกับสัตตบุรุษมาฟังกันนะครับว่า หลักธรรมนี้ มีอะไรบ้างและนะครับจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างติดตามรับชมกันครับ ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ณบริเวณลานพระบรมธาตุเจดีย์วัดอรัญญิกอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดพิษณุโลกนะครับวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์มหาธนศักดิ์จินตกวีรองเจ้าคณะอำเภอเมืองพิษณุโลก รักษาการแทนเจ้าวาดวัดอรัญญิกเมตตาสนทนาธรรมกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
ขอเจริญพร
พระอาจารย์ครับหลายครั้งหลายคนพูดถึงคนดี แต่จะแยกประเภทอย่างไรว่าคนดีตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาได้กล่าวถึงว่าอย่างไรบ้างและมีหลักการอย่างไรบ้างครับ
คนดีในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าตรัสไว้หลากหลายนะ
ครับ
เช่นว่า กตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นเครื่องหมายของคนดี
ครับ
คนจะดีก็ต้องมีความกตัญญูกตเวที หรือว่าคนที่ มีหิริโอตตัปปะก็เป็นคนดี
ครับ
หรือคนที่มีศีล คนนั้นก็ถือว่าเป็นคนดี แต่สำหรับคนดีที่จะเพียบพร้อม
ครับ
ไปด้วยคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งพระองค์นั้นก็ทรงวางหลักไว้แล้ว แล้วก็รู้สึกจะมีมากเสียด้วย
ครับ
นะตามหลัก ซึ่งเรียกว่าสัปปุริสธรรม7ประการ
ครับ
สัปปุริสธรรม7ประการนี้แปลตรงตัวก็คือธรรมะ สำหรับสัตบุรุษ
ครับ
หรือธรรมะสำหรับคนดีประพฤติปฏิบัติ
ครับ
มีอยู่7ข้อด้วยกัน
7ข้อนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
7ข้อใน7ข้อนั้น ก็ประกอบไปด้วยความเป็นผู้รู้จักเหตุรู้จักผล
ครับ
รู้จักตนรู้จักประมาณ รู้จักการรู้จักประชุมชนและก็รู้จักบุคคล
ครับ
ทั้ง7ข้อนี้รวมเรียกว่าสัปปุริสธรรม7ประการ ทีนี้สัปปุริสธรรมนั้น นอกจากจะเป็นธรรมะสำหรับคนดีประพฤติปฏิบัติแล้ว ยังเป็นธรรมะสำหรับผู้นำ ที่ควรจะนำไปปฏิบัติด้วย เพราะว่าสัปปุริสธรรมที่ ทั้งหมด7ประการนั้นจะสามารถให้บุคคลคนนั้นน่ะ ได้ปกครองคนได้อย่างสงบอย่างมีความสุข เพราะรู้รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ในสัปปุริสธรรม7ประการประการที่1คือ ธรรมัญญุตา
ครับ
ธรรมัญญุตาแปลว่าเป็นผู้รู้จักเหตุ เหตุในที่นี้คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนผล ผลก็ต่อเนื่องไปเป็นข้อที่2นะ
ครับ
การรู้จักเหตุ ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสไว้ในธรรมจักกัปปวัตตนสูตรอริยสัจ4ประการ คือทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์คือสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วทำให้เรา มีความกระวนกระวายไร้ความสุขสมุทัยคือเหตุที่เกิดทุกข์เหตุตัวนี้แหละ ที่ธรรมัญญุตาคือเหตุต่างๆที่จะนำไปสู่ผล เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นคนที่ รอบคอบเป็นคนที่ประพฤติดีได้ เราก็ต้องรอบรู้เรื่องของเหตุเสียก่อน
ครับ
เหตุที่จะเกิดขึ้นอันที่จริงเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นล่วงหน้า แต่เราสามารถที่จะป้องกันได้แล้วก็ศึกษาได้ ในเหตุต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นอันจะนำไปสู่สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในภายหน้า ความเป็นผู้รู้จักเหตุ คือรู้จัก ว่าสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ย เราควรปฏิบัติอย่างไร เพื่อที่จะนำไปสู่ผลที่มันดี เช่นถ้าเราทำดีก็ได้ดีอย่างที่เขาว่าไว้เนี่ยนะ
ครับ
หว่านพืชเช่นไรก็ได้ผลเช่นนั้น ปลูกอะไรก็ได้อย่างนั้นถ้าเกิดว่าเราทำชั่วทำไม่ดีผลมันก็ไม่ดี การเป็นผู้รู้จักเหตุจึงต้องให้รู้สึกสำนึกตัวอยู่เสมอว่าเราจะทำอะไร ในประการที่สองคือ อัตถัญญุตา
ครับ
แปลว่าความเป็นผู้รู้จักผล
ครับ
อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากเหตุ เมื่อรู้เหตุแล้ว ผลก็ตามมา ถ้าทำเหตุไว้ดี ผลก็ดี ถ้าทำเหตุไว้ไม่ดี ผลก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นความเป็นผู้รู้จักเหตุจากผลมันจึงเกื้อกูลซึ่งกันและกัน การที่จะให้ผลดีก็ต้องสร้างเหตุดีอะนะ
ครับ
บ้านสักหลังจะสร้างขึ้นมาเนี่ย ผู้ที่สร้างก็จะต้องคำนวณแล้วว่า ห้องนั้นอยู่ตรงไหน อยู่แล้วจะสุขสบายไหม ใช้วัสดุอะไร ใช่ไหม เพื่อที่จะให้อยู่คงถาวร ให้อยู่แล้วเป็นสุข เมื่อใช้วัสดุต่างๆที่ เราเลือกเฟ้นดีแล้ว ชอบใจเราแล้ว การอยู่ในบ้านนั้นก็เกิดความสุข บ้านก็จะอยู่ถาวร ไม่พังง่าย ไม่เสียหายง่าย อันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะ ถ้าเกิดว่าเราสร้างเหตุดี ผลก็จะดีตามมา ในประการที่3คือ อัตตัญญุตา
ครับ
อัตตัญญุตานั้นแปลว่าความเป็นผู้รู้จักตน รู้จักตนคือรู้จักตัวเราเองนี่แหละ ว่าเราเป็นใคร มาจากไหน ทำอะไร อยู่ตำแหน่งอะไร มีหน้าที่อะไร การเป็นผู้รู้จักตนคือรู้จักว่าเราเนี่ยมีหน้าที่อะไร ทุกคนเกิดมามีหน้าที่ จะหน้าที่หลัก หรือหน้าที่รอง หรือหน้าที่ที่จะรับมอบหมาย หน้าที่หลักคือคนเราเกิดมาเนี่ย ล้วนแต่ มีพ่อมีแม่ พ่อแม่ก็ทำหน้าที่พ่อแม่ ลูกก็ทำหน้าที่ลูก เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ส่วนหน้าที่ที่รับมอบหมายก็เช่น คนนั้นได้รับมอบหมายให้รับตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ ก็ทำหน้าที่ของตนเอง การรู้จักตนเอง ก็จะเป็นผู้ที่เหมาะ แก่กาลเทศะ เข้าไปในที่ไหน ก็รู้จักประมาณตน ไม่เย่อหยิ่ง ไม่จองหอง ไม่ข่มคนอื่น ทั้งด้วยความรู้ ทั้งด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ ทั้งด้วยตระกูลที่มา ก็จะทำให้ตัวเองนั้นอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุข แล้วประการที่4คือมัตตัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักประมาณ ความเป็นผู้รู้จักประมาณนั้น ซึ่งมีความหมายกว้างขวาง รู้จักประมาณตัวเอง รู้จักประมาณในการกิน รู้จักประมาณในการใช้สอย ทรัพย์สิน รู้จักประมาณทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ารู้จักประมาณ ซึ่งเราเคยได้ยินว่า รู้จักพอดี
ครับ
ถ้าคนรู้จักพอดีคือรู้จักประมาณนั่นแหละ มีแค่นี้ก็ยินดีเท่าที่มีนี่แหละ ได้แค่นี้ก็ยินดีเท่าที่ได้นี่แหละ เมื่อรู้จักประมาณแล้ว เราก็จะเกิดความสุขเกิดขึ้นกับเราเอง คนรอบข้างก็เกิดความสุข เพราะ ถ้าคนขาดรู้จักประมาณ ก็จะสร้างความเดือดร้อนให้ตนเองและคนอื่น เพราะ ไม่รู้จักที่สิ้นสุดนะ
ครับ
ถ้ารู้จักประมาณรู้จักพอดีก็มีที่สิ้นสุด ประการที่ 5 ใช่ไหม
5ครับ
นะ <coughs> ประการที่ 5 คือกาลัญญุตา กาลัญญุตาแปลว่าความเป็นผู้รู้จักกาล รู้จักกาลในที่นี้หมายถึงว่าเป็นผู้รู้จักกาลเทศะ ว่าจะ ประพฤติตนปฏิบัติอันสมควรแก่เวลาไหน จะทำวันนี้เหมาะแก่เวลานี้ไหม จะทำสิ่งใดเหมาะแก่เวลานั้นหรือเปล่า เอาเวลา ซึ่งเป็นของสำคัญ กับคนทุกยุคทุกสมัยนี่แหละ นะเรื่องเวลา บางทีแค่เรื่องเวลานี่ก็ทำให้คนทะเลาะกันได้
ครับ
ทำให้คนฆ่ากันได้ ทำให้คนผิดหวังได้ ทำให้คนสมหวังได้ เพราะเรื่องเวลา คำว่าเวลาในที่นี้คือการเป็นผู้ที่ตรงต่อเวลา คนตรงต่อเวลาคือคนที่ ไปก่อนเวลานะตรงต่อเวลาไม่ผิดนัด
ครับ
ไม่ผิดสิ่งต่างๆที่พูดไว้อะไรไว้ก็ทำตามสิ่งนั้น แล้วก็เป็นผู้ที่รู้จักกาลเทศะเหมาะสมควรแก่เวลาว่าจะพูดเวลาใดที่เหมาะสม จะทำเวลาใดที่เหมาะสม เมื่อเวลาเหมาะสมแล้วควรพูดควรทำ สิ่งนั้นก็จะเกิดประโยชน์ทั้งตนเองและผู้อื่น บางครั้ง พูดไปแล้วไม่เหมาะ ไม่ควร แต่คำพูดนั้นดีแต่ไม่ตรง กับคนฟัง สิ่งนั้นก็ไม่ควรพูด แต่ถ้าพูดไปแล้วเกิดประโยชน์ก็ควรพูด เพราะฉะนั้นเวลาจึงสำคัญ ทุกคนมีเวลาก็เท่ากันหมดนะ
ครับ
24 ชั่วโมง หรือใครจะมีเวลามากกว่าก็คงไม่ใช่ น้อยกว่าก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นการจัดสรรแบ่งปันเวลาของแต่ละคนละคนนั้น ถ้าให้เกิดประโยชน์ได้ก็จะเป็นการดี
ครับ
ในประการที่ 6 คือปริสัญญุตา ปริสัญญุตานั้นแปลว่าความเป็นผู้รู้จัก บริษัท หรือว่าชุมชน หรือว่าสังคม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญว่า ถ้าเราจะไปอยู่ณ สถานที่ใด เราก็ต้องศึกษาเสียก่อนว่า ประเพณีวัฒนธรรม ความเชื่อ ของสถานที่นั้นๆเป็นอย่างไร และบุคคล ในสถานที่นั้นเขานับถืออะไร เมื่อเราไปสถานที่นั้นแล้วเราก็ต้องไม่ให้ขัด
ครับ
กับจารีตกับประเพณีกับวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นณสถานที่นั้น ก็ให้ศึกษา ว่าสังคมนั้นหมู่บ้านนั้นจังหวัดตำบลนั้นเมืองนั้นประเทศนั้นเขาเป็นอย่างไร แล้วเราก็พยายามที่จะทำตัวเราเนี่ยให้กับเข้ากับสังคมนั้นได้ เราก็อยู่เป็นสุขด้วย คนอื่นก็ไม่คิด ว่าเราเป็นคนแปลกประหลาดเข้ากับใครไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นในปริสัญญุตาเนี่ย จะเน้นให้คนเราเข้ากันได้ กับสังคมต่างๆที่เราไปอยู่ที่เราไปกินณสถานที่นั้น แล้วก็ประการสุดท้าย
ครับ
เนี่ยคือปุคคลัญญุตา หรือพระก็จะมีศัพท์อีกว่าปุคคละปรัญญุตา แปลว่ารู้จักบุคคล อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญคนที่จะเป็นผู้นำได้ต้องรู้จักคนใน ที่ตนเองรู้จัก หรือคนที่ตนเองดูแลอยู่ หรือในองค์กรของตนเองเนี่ยก็ต้องดูว่าคนนี้เป็นอย่างไรนิสัยใจคอเป็นอย่างไร คนนี้ ปฏิบัติอย่างไร เพราะการรู้จักซึ่งกันและกันเนี่ยการอยู่ด้วยกันมันก็ เข้ากันได้ทำให้เกิดสุข หรือเราเรียกว่ารู้จักนิสัยของกันและกัน คนนั้นไม่ชอบอันนี้คนนี้ชอบอันนี้คนหรือ เขาถนัดสิ่งใดๆเราก็ให้เขาปฏิบัติในสิ่งนั้นๆ การอยู่ร่วมกันสำคัญนะว่าเราจะต้องรู้จักซึ่งกันและกัน และก็มอบหมายงาน ต่างๆให้กับบุคคลนั้นๆ ให้ปฏิบัติงานตามที่เขาถนัดตามที่เขาเรียนมา เมื่อได้ดังนั้นแล้วองค์กรเราก็จะประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นในคุณธรรมทั้ง7ประการที่กล่าวมาเนี่ย เป็นคุณธรรมที่ผู้นำ ควรนำไปปฏิบัติ ผู้ตามก็สามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้ เหมือนกับเป็นธรรมะที่ครอบคลุม คนทั้งหมดเลย
ครับ
ให้อยู่ร่วมกัน เกิดความสงบเกิดความสันติสุขได้ก็เพราะอาศัยธรรมะ ทั้ง7ประการนี้
อาจารย์ครับฟังดูหลักธรรมของคนดีมีถึง7ประการ แต่ถ้ามี <coughs> ท่านผู้ชมถามว่า ถ้าให้เลือกทำ3ข้อแรกก่อน พระอาจารย์เห็นว่าสมควรจะเลือกทำอย่างไรบ้างครับถ้ากลับเริ่มต้นด้วยตัวเอง
ก็คุณธรรมทั้ง7ประการนี้เป็นธรรมะที่เกื้อหนุน
ครับ
ซึ่งกันและกัน นะบางคนก็อาจจะเริ่มทำก็ได้เพราะ เห็นว่าวันนี้ได้ฟังว่าบางคนไม่เคยได้ฟังธรรมะนี้ก็เพิ่งได้ฟังก็มาพิจารณาว่า เราก็มีเหมือนกันนะข้อไหนบ้าง
ครับ
ข้อ1มีไหม ข้อ2มีไหมรู้จักเหตุรู้จักผลไหม รู้จักตนไหม เมื่อมีทุกคนอาจจะมีทั้งหมด7ข้อนี้แหละ
ครับ
แต่ว่าจะมีข้อไหนมากข้อไหนน้อย แต่เราก็สามารถเลือกปฏิบัติได้ นะเลือกปฏิบัติได้ให้เหมาะแก่ตัวเองนะซึ่ง อัตตัญญุตาเนี่ยนะความเป็นผู้รู้จักตน
ครับ
แต่ธรรมะทั้ง7ข้อเป็นธรรมะที่เกื้อกูลกัน ถ้าประพฤติปฏิบัติได้สม่ำเสมอก็ดี แต่ว่าสิ่งใดเรายังปฏิบัติไม่ได้มากก็พยายามปฏิบัตินั้นยิ่งยิ่งขึ้นไป
สำหรับเด็กและเยาวชนจะสามารถนำหลักธรรมต่างๆเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตในการเรียนได้ยังไงบ้างครับ
ปริสัญญุตานั้นแปลว่าคุณธรรมสำหรับคนดี
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นคนดีได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้ใหญ่
ครับ
ไม่จะต้องเป็นเด็ก หรือว่าคนทั่วไป เลือกบุคคลแต่ธรรมะข้อนี้สามารถใครปฏิบัติแล้ว บุคคลนั้นก็เป็นคนดีได้
ครับ
แล้วก็เป็นธรรมะที่เกื้อกูลให้คนประสบความสำเร็จด้วย การเป็นอย่างธรรมะข้อ1ข้อ2เนี่ยเกื้อกูลกันโดยตรงละ อันอื่นๆก็อาจจะไม่ได้เกื้อกูลกันโดยตรง
ครับ
แต่ความเป็นผู้รู้จักเหตุรู้จักผลเนี่ย ทำให้บุคคลนั้นเป็นคนที่น่าเชื่อถือนะ แล้วก็ ท่านบอกว่าถ้าจะให้ดี ควรนำธรรมะ4ประการ
ครับ
เข้ามาด้วย ซึ่งเราเรียกว่าคุณเครื่องแห่งความสำเร็จ หรืออิทธิบาทสี่
ครับ
อิทธิบาทสี่คือฉันทะ ความพอใจ วิริยะความเพียรจิตตะ ความเอาใจใส่และวิมังสา ก็พิจารณาสิ่งต่างๆที่ทำไป ก็เอาธรรมะ4ประการนี้แหละมาเป็นเครื่องเกื้อกูล จริงๆคนปฏิบัติ ปุริสธรรม7ประการนี้ก็ทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าได้ใช้อิทธิบาท4ประการเข้ามาเสริมด้วย ก็จะทำให้บุคคลนั้น มีความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป ได้
ครับ พระอาจารย์ครับ นอกเหนือจากหลักธรรม7ประการนี้แล้ว ในยุคปัจจุบันนี้เนื่องด้วยกระแสโซเชียลมีเดียหรือเหตุการณ์ที่มีการแปรผันเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคม เราจะสามารถมีหลักธรรมไหนมาเสริม หลักธรรมของคนดี7ประการนี้ได้ด้วยครับ
ดังที่กล่าวว่า ทั้ง7ประการก็จะมีอิทธิบาท4ประการเนี่ยนะ ที่เอามาเป็นเครื่องเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน นอกจากนั้น ก็จะต้องมีธรรมะ ควบคู่ไปด้วย เขาเรียกว่า พรหมวิหารธรรม
ครับ
นะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ย เป็นธรรมะที่ อยู่สำหรับ คนประพฤติปฏิบัตินะทั่วไปก็สามารถปฏิบัติได้ ความเมตตาคือปรารถนาให้ทุกคนเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ครับ
มันจะทุกข์ ทุกคนก็ทุกข์กันทั่วหมดนะทั้งเรื่องเศรษฐกิจทั้งเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ก็มีความทุกข์กันทั้งหมดแหละ เมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นพร้อมกันเหมือนกันแล้ว นะเราก็ต้องอยู่ให้ได้กับสิ่งเหล่านี้เกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีความปรารถนาดีต่อกันและกัน มีความสงสารต่อกันและกัน มีความ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะแล้วก็ บางครั้งบางสิ่งก็ต้องรู้จักปล่อยรู้จักวาง นะซึ่งจะ ทำให้เรานั้นอยู่ได้สบายใจบางทีกังวลมากเกินไปก็ทำให้สุขภาพไม่ดีใช่ไหม
ครับ
สุขภาพเสีย เพราะฉะนั้นพรหมวิหารธรรมนั้นสามารถที่จะหลอมรวมให้คนนะอยู่ด้วยกันได้ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะเมตตานี่ก็ความรักใคร่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ครับพระอาจารย์ครับให้พระอาจารย์ได้เมตตาในการอำนวยอวยพรให้กับผู้ชมผู้ฟังรายการสาระธรรมนำสุขเพื่อกำลังใจในการใช้ชีวิตประจำวันครับ
ก็ขอเจริญพร นะก่อนที่จะจบรายการสาระธรรมนำสุขในครั้งนี้ รายการสาระธรรมนำสุขก็ถือว่าเป็นรายการที่ดีชื่อก็ดี นะถ้าใครได้ฟังธรรมะแล้วก็จะเกิดความสุขเพราะ ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นถ้าใครปฏิบัติแล้ว ย่อมจะไม่ตกไปสู่ความชั่วหรือว่าไม่ให้เกิดทุกข์อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ได้นำธรรมะ ทั้ง7ประการ เรียกว่าสัพปริสธรรม7ประการธรรมะที่สัตบุรุษประพฤติปฏิบัติคนดีปฏิบัติ ถ้าพวกเราทุกคนก็อยากให้คนทุกคนเป็นคนดี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปฏิบัติตนเองให้เป็นคนดีซะก่อน เมื่อเป็นคนดีได้แล้วคนรอบข้าง ก็จะเป็นคนดีไปด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังรายการ นี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญในร่มเงาแห่งพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านเทอญขอเจริญพร
นำของรายการสาระธรรมนำสุขกล่าวนมัสการขอบคุณในความเมตตาของพระอาจารย์มหาธนศักดิ์จินตกวีรองเจ้าคณะอำเภอเมืองพิษณุโลกรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดอรัญญิกด้วยความเมตตาเป็นอย่างสูงครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นหลักธรรมของคนดีหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมีความสุข จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอากาศจะร้อนเพียงใดเพียงเรามีใจที่สงบร่มเย็นน้อมนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปฏิบัติไปปฏิบัติสังคมเราจะมีความสุขสงบร่มเย็น วันนี้สวัสดีครับ